เฮ้ยพัดมันน่ากลัวเกิน
ไม่น่ากลัว ต่อไปนี้กูจะให้มึงลองแบบทำสมาธิในเกมนะเว้ยกูจะเงียบประมาณห้านาที
อย่างเงียบดิ ไม่บอก
<laughs>
ด้วยกันก่อน เฮ้ย ใครบีบแต่แถวนี้วะ
มึงเหยียบตุ๊กตา
ก็แย่แล้ว
อ้าวมึงลองเหยียบดิ อะไรมึงตกใจเงาต้นไม้อะไรเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอ
มันเป็นเงาต้นไม้
เฮ้ยเอ้าอะไรอะอะไรทำไม
มันเป็นเงาต้นไม้
ปลาอะไรวะ เฮ้ยไม่ได้หรอกแสงเงี้ยนะเฮ้ยเจอกุญแจว่ะ เอาเรื่อง
อื อ คือคืออิ่มกันเลยเถอะว่างั้นเจอกุญแจ
อ้าวกุญแจอีกแล้วกุญแจไหนเยอะแยะเลย
อันนั้นมันกุนเชียงแก้เองเลยนี่
กุญแจไปทำอะไรอ่ะ
กุญแจเอาไว้ไขไง นี่ถามจริงถามเล่น
ไขอะไร ไขอะไรล่ะครับ
ไขหน้าต่างด้านซ้ายเมื่อกี้
ไหน
เนี่ยเออ นี่มึงนี่มึงเชื่อเชื่อเชื่อกูเหรอเดี๋ยว
ได้เหรอ เฮ้ย
อ่านป้ายมึงอ่านป้ายดิ
แน่มันอ่านว่า
เนี่ยบานแปลว่าแปลว่าอะไรพุทธ
บ้านบ้าน
ทุย
นี่ไงบ้านบ้านที่หนึ่งบ้านที่สอง
บานแปลว่าโรงนาแคมป์แปลว่าเหมือนแคมปัสอะมันมีขนมอยู่เว้ยไปด้านซ้ายเลย
อ่า ก็บ้าแล้ว
เอ้าจริง
เอ้ยเราต้องวิ่งว่าหือ
ถ้าวิ่งผีจะได้ยินเสียงเท้านะเว้ย
เอาจริงดิ
เฮ้ยเฮ้ยวุฒ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
วิ่งมันบอกให้วิ่ง
ไปแล้ว แล้วกูวิ่งไปไหนอ่ะแล้วกูต้องวิ่งไปไหนอ่ะ
กู กูกูกูไม่รู้เหมือนกันวะ
เราวิ่งไปไหนอะ
กูไม่รู้อ่ะ
เชี่ยนั่นตัวอะไรวะ
เฮ้ย
มันได้ยินเสียงอะไรปะวะ
เสียงก้อนหินไง
ก็และเสียงว่ามีตัวอะไรเดินอยู่
ไม่ใช่เสียงก้อนหินเหรอ เฮ้ยเฮ้ย กูตกใจไอ้
กูก็ตกใจ จบแล้ว